มันไปเก่าโอ้ยจัดฝ่ายไม่นี่น่ะหิงเก่าๆแล้วโอยโอ้ยจวดจาบาทก่อน Con chị tầm à lấy lui lấy, tí tí ơn tìm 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 cái, cái tìm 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 tìm

ป่ายมาแล้วมั้บสีมึนใช่ไหมอ๋ออื์ Terima hmm. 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 Em 거 g 요